ตอนนี้เบสติดซีรีส์จีนหนักมากค่ะ เบสดูในไอฉีอี้ ชื่อเรื่องว่า Story of คุณหนิง Palace
เบสคำสิงห์ติดซีรีส์ขนาดนี้เมื่อไหร่จะมองมาที่หนุ่มชาอูหลงสักที ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ดูจะติดซีรีส์จีนเป็นอย่างมาก เพราะได้ถ่ายร่วมกับซีรีส์ที่ตัวเองกำลังดูอยู่ พร้อมกันนี้ยังร้องเพลงประกอบซีรีส์จีนเรื่องนี้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป๊ะแบบสุดๆ โดยสาวเบสได้ระบุข้อความว่าเบสติดซีรีส์จีนหนักมาก อยากมีแฟนเป็นคนจีนทำไง #เล่รักวังคุณหมิง ซึ่งสาวเบสเองก็ได้มาโฆษณาให้กับซีรีส์นี้ พร้อมกับแอปพลิเคชัน iQIYI Thailand นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าปังแบบสุดๆจริงๆนะคะสาวเบสที่บอกว่าชอบคนจีน ถ้าเป็นหนุ่มชาอูหลง อย่างหนุ่มแพทริกปาวริศแบบนี้ผ่านไหมคะ เพราะแค่เห็นเวลาสาวเบสอยู่กับหนุ่มแพทริกยิ่งกว่าดูซีรีส์จีนอีกค่ะ เพราะดูมีแต่ความคลั่งรักและน่ารักเต็มไปหมดเลยทีเดียว ฉะนั้นไม่ต้องมาดูซีรีส์จีนแล้ว รอชมความรักของสาวเบสและหนุ่มแพทริก มั่นใจค่ะว่าจะฟินจิ้นยิ่งกว่าซีรีส์ไหนๆอย่างแน่นอน เพราะเป็นความรักจริงๆที่สาวเบสและหนุ่มแพทริกมอบให้แก่กัน โดยเฉพาะฉากคลั่งรักและเปย์กันรัวๆ รอชมเลยค่ะ หวังว่าสาวเบสจะเปิดใจให้กับหนุ่มแพทริกเพื่อให้หนุ่มแพทริกมาดูแลหัวใจสักทีนะคะ เพราะตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับสาวเบสแล้วว่าจะเปิดใจเมื่อไหร่ หลังจากนั้นมั่นใจค่ะว่าหนุ่มแพทริกจะสามารถมาดูแลหัวใจสาวเบสได้เป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปาวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ